ขอบคุณโควิดนะ ที่มาสอนให้เราและโลกได้รู้ว่า เห็นไหมว่าสุดท้ายมนุษย์ต้องการอะไร ก็แค่ปัจจัยสี่ ขอแค่มีกิน มีที่นอน มียารักษาโรค มีเครื่องนุ่งห่ม ในวันที่วิกฤตเกิด การมีรถแพงๆ ชุดหรูๆ ของพวกนี้จะไปมีค่าอะไร หากเทียบกับหน้ากากอนามัยสักชิ้น ในวันที่เราขาดแคลน ไข่ต้มสักฟองในวันที่ท้องหิว ไหนล่ะ รวยจน ไหนล่ะเขาหรือเรา ไหนล่ะศาสนานั้นศาสนานี้ ชาติเขาหรือชาติเรา ความแก่เจ็บตายมันเคยเลือกไหม ทำงานบ้าคลั่งกันเพื่ออะไร เพื่อให้มีเงิน แล้วมีเงินไปเพื่ออะไร เพื่อได้ซื้อเวลาและความสุขสบายให้ตัวเองหรือคนในครอบครัว ในวันนี้โควิด สิบเก้า ได้จัดให้เราแล้ว ไม่ต้องออกไปวิ่งคลั่ง ได้ให้เวลากับครอบครัวเต็มๆ อยู่กับตัวเองจริงๆ แล้วเราใช้เวลานั้นคุ้มค่าหรือยัง หาความสุขตรงหน้าเป็นหรือยัง ได้ฟังคนตรงหน้าบ้างไหม ได้ฟังตัวเองบ้างไหม หรือกำลังร้อนรนที่ต้องอยู่กับคนที่ชื่อว่าตัวเอง เพียงลำพัง วันนี้มันกำลังทำให้เราเห็นตัวเองว่าเมื่อเกิดวิกฤตของจริง ทุกวิชาที่เรามี วิชาที่ใช้ได้จริงๆ คือวิชารักษาใจ และวิชาใจที่เรียนมา ฝึกมา มันอยู่แค่ที่หัวกับปาก หรือว่ามันอยู่ในหัวใจในทุกการกระทำ ได้เอามาใช้หรือยัง เห็นหรือยังว่าเราต้องฝึกทุกวัน เมื่อทุกอย่างไม่เป็นเหมือนเดิม คำว่าไม่มีอะไรเที่ยง ไม่มีอะไรแน่นอน หรือเป็นของเรา ได้หยุดเข้ามาในหัวใจเราบ้างไหม เมื่อความคับขันเกิด เนื้อแท้ของเราจะปรากฏให้เราเห็น ว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัวแค่ไหน ที่มุ่งมั่นในการกักตุนเอาตัวเองรอด หรือเราเป็นคนเสียสละ มองหาหนทางในการช่วยเหลือคนอื่นให้รอดไปด้วยกัน งานที่เคยบ่นว่าเหนื่อย วันนี้ได้เห็นค่าของงานมากขึ้นไหม ว่าดีแค่ไหนที่เรามีงานทำ ดีแค่ไหนที่มีใครบางคนเขายังเชื่อมั่นศรัทธา ให้เราเป็นส่วนหนึ่งไปกับเขา นึกขอบคุณลูกค้า คู่ค้า หรือเจ้านายบ้างไหม สิ่งที่เคยอยากทำแต่บอกว่าเวลาไม่มี วันนี้โควิด สิบเก้า จัดให้เราเต็มๆแล้ว หลังจากนี้คงอ้างไม่ได้แล้ว หากเราต้องตายในวันนี้ หรือคนที่เรารักจะต้องจากไป มีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำ มีอะไรที่เราเสียดาย ใช่หน้ากากที่มีเรามีเป็นร้อยๆอันในบ้านหรือ ใช่เงินทองที่มีอยู่นับล้านหรือเปล่า หรือขอเพียงแค่โอกาสในการทำความดีกับคนที่เรารัก ได้ดูแล บอกรัก รวมถึงโอกาสในการสร้างประโยชน์สะสมบุญ ได้ช่วยเหลือผู้คน สะสมอริยทรัพย์ในหัวใจ ที่จะเดินทางต่อไปกับเรา